สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำปักหลังของเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2564 ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทางไลน์ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นรายละเอียดไลน์ดีของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำปักหลังของเดือนพฤศจิกายนปี 2564 กันเลยนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนปี 2564 นั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุนั้นถือว่าเป็นช่องน้องใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจเป็นจำนวนมากหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ท่านที่เกิดวันเสาร์ครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2564 นั้นนะครับไพ่ใบแรกที่เปิดขึ้นมานะครับอยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่เดทนั่นเองนะครับถ้าพูดถึงไพ่เดทนี่นะครับเป็นไพ่ที่ให้แง่ลบหรือว่ามุมลบด้านลบนั่นเองนะครับประมาณ 90% อีก 10% นั้นเป็นมุมบวกด้านบวกนั่นเองนะครับถ้าหากว่าการทำนายดวงส่วนตัวหรือว่าเป็นตัวบุคคลนี่นะครับหากไพ่เดทนะครับอยู่ในเซตแรกก็คือเซตพื้นดวงนี่นะครับแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นั้นต้องบอกว่าผู้นั้นเป็นคนที่ดวงแข็งมากๆเลยนะครับหากว่าไม่มีอาชีพเป็นตำรวจทหารไม่มีอาชีพเป็นหมอพยาบาลเภสัชกรหรือว่าเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เนี่ยต้องมองเลยนะครับว่าคนนั้นเป็นดวงที่แข็งมากๆหากว่ามีการแต่งงานอยู่กินกันแล้วเนี่ยคู่ครองของท่านคู่ของท่านนั้นดวงไม่แข็งเท่ากันมีปัญหาอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับผมก็จะทำให้คู่รักหรือว่าคนรักของท่านนี่มีโอกาสที่จะแยกทางกันหรือไม่ก็มีโอกาสที่จะจากลาไปก่อนเวลาอันควรอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคราวนี้นะฮะถ้าพูดถึงว่าไพ่เดทมาอยู่ในตำแหน่งนี้ต้องบอกอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่า คนที่ทำงานเป็นตำรวจทหารทำงานเป็นหมอพยาบาลนะครับเจ้าหน้าที่เภสัชกรเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลต่างๆหรือว่าเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์นี่นะครับค่อนข้างถูกโฉลกและก็รวมไปถึงคนที่ทำหน้าที่เป็นคนขายประกันนี่นะครับก็ค่อนข้างที่จะถูกโฉลกด้วยเช่นกันหรือแม้กระทั่งคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านของพวกก๊าซหุงต้มพวกเคมีภัณฑ์นี่นะครับหากว่าได้ไพ่ใบนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับการทำมาค้าขายของท่านนั้นจะดีแล้วก็ตำแหน่งงานของท่านนั้นจะมีความเติบโตนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนการงานดีมีโอกาสเจริญก้าวหน้านั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนกันบ้างว่าเป็นยังไงกันนะครับอย่างไพ่ใบนี้คือไพ่ใบที่ถัดมาก็คือไพ่เก้าดาบนั่นเองนะครับไพ่เก้าดาบนี้หมายถึงอารมณ์ความรู้สึกที่วิตกกังวลความเครียดนั่นเองนะครับเป็นคนที่คิดมากคิดแต่แง่ลบคิดแต่เรื่องที่ไม่ดีแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายผมเข้าใจเลยนะครับคนที่มีร่างกายที่ไม่สมบูรณ์คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนี่หัวจิตหัวใจนี่นะครับมันค่อนข้างที่จะว้าเหวนะครับและที่สำคัญมันก็บางทีมันอาจจะเหมือนกับไร้ความหวังอะไรประมาณนี้หรือบางทีนะครับค่อนข้างที่จะหงุดหงิดง่ายนะฮะมีความวิตกกังวลหลากหลายปะปนเข้ามาทำให้อารมณ์ของท่านนั้นค่อนข้างที่จะไม่นิ่งนะครับคล้ายๆกับเวลาที่เราไม่ได้ทานข้าวเช้านี่นะครับมีธุรกิจการงานมีงานที่รัดตัวเหลือเกินนะฮะกว่าจะได้ไปทานข้าวนี่ก็ประมาณสักเที่ยงหรือว่าบ่ายแล้วในช่วงเช้านี่แหละนะครับเราจะรู้สึกว่ามันหงุดหงิดมากนะครับเวลาที่เราหิวนี่นะฮะมักจะโมโหนะครับเพราะว่าเวลาที่น้ำตาลต่ำนี่นะครับอารมณ์ต่างๆนี่มันค่อนข้างที่จะแปรปรวนไปหมดก็มีลักษณะคล้ายๆกันอย่างนั้นนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้อยากจะให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับถ้าหากว่าท่านเจอปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความเครียดหรือว่าเกี่ยวกับพวกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราอยากจะให้ท่านนั้นใจเย็นๆนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะมันมีทางออกมันมีทางแก้ไขและที่สำคัญนะครับมนุษย์เรานั้นนะครับเกิดมาก็ต้องมีช่วงที่ดวงขึ้นมีช่วงที่ดวงตกนะครับอันนี้เป็นปกติธรรมดาทุกคนจะต้องเจอนะครับมีรุ่งก็ต้องมีร่วงเป็นเรื่องธรรมดาวัฏจักรของดวงของคนเราก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปในลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับสิ่งหนึ่งนะครับผมเมื่อหากว่าท่านนั้นเกิดความรู้สึกที่ว่าจิตใจไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับพยายามปรับอารมณ์นะครับปรับความรู้สึกนะครับปรับจิตใจความรู้สึกนึกคิดของเราให้อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะครับการที่คนเราคิดไปถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนี่บางทีมันก็เจ็บปวดเหมือนกันนะครับผมเป็นการเจ็บปวดแบบฟรีๆด้วยเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นก็ได้แต่ว่าจิตใจของเรานั้นไปคิดถึงเรื่องนั้นแล้วก็มีความวิตกกังวลเครียดนอนไม่หลับอย่างนี้หากว่าเรื่องของอดีตล่ะนะครับผมอดีตนั้นมันผ่านมาแล้วมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตามแต่มันแก้ไขไม่ได้แล้วนะครับให้เรานะฮะมีสติแล้วก็อารมณ์อยู่กับปัจจุบัน ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องไปวิตกไม่ต้องไปเครียดอะไรมากนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีทางออกของมันเองนะครับคนเราไม่มีใครหรอกนะฮะที่จะต้องทุกข์ระทมอยู่ตลอดไปมันต้องมีสักวันหนึ่งนะครับที่เป็นวันของเรานั่นเองใจเย็นๆนะครับแล้วก็นะครับถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นทำบุญนะครับผมแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระหรือว่านั่งสมาธินะครับให้จิตสงบผมว่าจะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมเรื่องที่ไม่ดีกับเราความรู้สึกที่ไม่ดีกับเราอีกไม่นานมันก็จะผ่านเราไปนั่นเองนะครับ ลึกๆแล้วนี่นะครับผมผู้ที่เกิดวันเสาร์เป็นคนที่ค่อนข้างมีลักษณะที่แปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับคือบางคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีความรู้สึกที่เป็นแบบลักษณะของการให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ค่อนข้างดีนะครับผมเพราะว่าคนที่เกิดวันเสาร์นั้นจริงๆแล้วเป็นคนที่พูดตรงนะฮะไม่ค่อยเสแสร้งนะครับแล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำคนอื่นๆได้ค่อนข้างดีแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมบอกว่ามันจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นก็คือไพ่ใบนี้ไพ่ The High Priestess นั่นเองนะครับก็คือไพ่ราชินีพระจันทร์ไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณผู้หญิงนั้นจะเกิดความรู้สึกที่หงุดหงิดนะฮะในอารมณ์ของตัวเองมันเหมือนกับว่าตัวท่านเองนั้นมี2คนในร่างเดียวนะครับความรู้สึกนึกคิดมันมีความขัดแย้งกันได้ตลอดเวลาเลยนะฮะบางทีความรู้สึกของเราอยากจะได้แบบนี้สักพักหนึ่งก็อยากจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ทำให้คนที่อยู่รอบข้างนี้บอกได้เลยนะครับว่าปรับตัวยากจริงๆนะครับไม่รู้ว่าเธอจะเอายังไงกันแน่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ไม่เคยแต่งตัวเลยนี่นะครับหรือว่านานๆทีแต่งตัวแต่ว่าในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นจะลุกขึ้นมาแต่งตัวดูแลตัวเองนะครับทาปากนะฮะเขียนคิ้วแต่งหน้าก่อนจะไปไหนมาไหนนี่จะดูดีแล้วก็ดูสวยนะครับดูเหมือนกับว่าตัวเองมีเสน่ห์นะฮะนั่นหมายความว่าคนภายนอกที่มองเข้าไปที่ไม่ใช่คนใกล้ชิดนะครับมองเข้าไปแล้วนี่จะรู้สึกว่าตัวท่านนั้นสวยนะครับแต่จริงๆแล้วพอไปพูดไปคุยด้วยแล้วบอกได้เลยนะฮะว่าเข้าถึงจิตใจของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ค่อนข้างยากนะครับในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนความรู้สึกนึกคิดของท่านอาการของท่านจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนั่นเอง อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเป็นเรื่องของจิตใจอย่างไพ่ใบนี้นี่นะฮะ Queen of Cup นี่นะครับลึกๆแล้วจิตใจของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นน่ะเป็นคนที่สุขุมนะครับแล้วก็เป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนได้นะฮะหลายๆคนก็ชอบไปปรึกษานะครับคนที่เกิดวันเสาร์แต่ว่าบางครั้งบางทีหากว่าเรื่องต่างๆมันเกิดขึ้นกับตัวเองนี่คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยมองซ้ายแล้วขวาแล้วไม่มีใครนะครับที่เราจะไปปรึกษาไประบายได้ก็ต้องเก็บความรู้สึกแบบนี้เอาไว้กับตัวเองตลอดกาลอย่างนั้นนั่นเองนะครับอาการแบบนี้จะเป็นชั่วคราวนะครับเฉพาะในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนเท่านั้นนะครับและหลังจากนั้นอาการต่างๆนั้นก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับผมถ้าเป็นเรื่องการเรื่องงานบ้างล่ะเป็นยังไงบ้างคราวนี้นะครับไพ่ใบนี้นะครับผมคือไพ่10ไม้เท้า ต้องบอกเลยนะครับว่าการงานของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นค่อนข้างที่จะหนักเหนื่อยแต่จริงๆแล้วผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นถ้าเป็นลูกน้องลูกจ้างเขาเนี่ยงานก็ค่อนข้างที่จะหนักเหนื่อยอยู่แล้วนะครับประกอบกับในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นตัวท่านนั้นเหมือนกับเป็น center เหมือนกับเป็นแม่งานกำลังรับผิดชอบงานสำคัญอยู่นั่นเองนะครับคนที่เป็นแม่งานนี้ก็ต้องรับทุกด้านนะฮะก็ต้องประสานทุกด้านเพื่อให้กิจกรรมต่างๆนั้นบันเดินหน้าไปได้นั่นเองนะครับก็รู้ว่างานของท่านความรับผิดชอบของท่านค่อนข้างที่จะหนักเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นยังอาจจะหมายถึงว่าบางท่านนั้นอาจจะได้รับมอบหมายงานที่สำคัญและงานตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่ามันเหมือนกับว่างานตรงนี้มองไปข้างหน้าแล้วมันเหมือนไม่เห็นอนาคตนั่นเองมันเหมือนกับว่ามันจะผ่านพ้นไหมมันจะสำเร็จไหมอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ท่านนั้นเกิดความรู้สึกว่าวิตกกังวลไม่สบายใจด้วยอีกเหตุผลหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่านะครับท่านที่ทำงานโรงงานทำงานคนหมู่มากเป็นร้อยเป็นพันอย่างนี้หรือบางท่านนี่นะครับผมทำงานอยู่บริษัทใหญ่นะครับหมายความว่าบริษัทนั้นมีสาขาอยู่ทั่วประเทศเลยอย่างนี้ตัวท่านเองนั้นทำงานอยู่ที่สำนักงานใหญ่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรืออาจจะหมายถึงว่าท่านที่ทำงานราชการนะครับผมแทนที่จะเป็นข้าราชการที่อยู่ตามท้องถิ่นท้องที่ต่างๆแต่ว่าตัวท่านนั้นทำงานอยู่ที่กระทรวงหรือว่ากรมหรือว่ากลองนั่นเองนะครับผมอยู่ Head Office นั่นเองนะฮะถ้าพูดในลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับไพ่ใบนี้ก็มีความหมายในลักษณะแบบนี้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนท่านที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของร้านค้าหรือไม่นะครับท่านที่เป็นเจ้าของโรงงานนี่บอกได้เลยนะครับว่าท่านกำลังวุ่นวายกับงานของท่านนะครับผมกำลังแก้ปัญหาว่าตอนนี้กำลังซื้อหรือว่าออเดอร์ต่างๆนั้นถูกส่งเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับแต่ว่าการผลิตของท่านนั้นมันไม่ทันนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นกำลัง manage หรือว่าบริหารจัดการว่าจะทำยังไงดีหากว่าเพิ่มกำลังการผลิตเต็มที่แล้วนี่นะครับผมมันยังไม่พอกับความต้องการนะฮะกับคำสั่งที่เข้ามาค่อนข้างเยอะนี่นะครับตัวท่านเองก็จะต้องมีการวางแผนขยับขยายนะครับผมกิจการของท่านขยายโรงงานขยายสาขาเพื่อให้ผลิตได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ คราวนี้นะครับเรามาคุยกันต่อว่างานอะไรนะครับที่จะดีสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับไพ่ใบนี้นะฮะ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์นั้นนะครับถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามของผู้หญิงตั้งแต่พวกร้านตัดผมร้านเสริมสวยหรือว่าพวกร้านทำเล็บต่างๆนี่นะครับแล้วก็รวมไปถึงพวกสปาพวกนวดนะครับผมเพื่อสุขภาพเพื่อความสวยความงามหรือแม้กระทั่งการขายเครื่องสำอางนะครับขายเสื้อผ้าขายกระเป๋ารองเท้าหรือว่าเครื่องประดับต่างๆถ้าหากว่าเป็นการค้าการขายแบบนี้จะดีมากเลยนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้จะมียอดขายเข้ามาเยอะถ้าหากว่าเปรียบดูแล้วนะครับกับหลายๆเดือนที่ผ่านมานั้นในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นลูกค้าของท่านจะเยอะมากขึ้นมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับคือไพ่2ไม้เท้าไพ่2ไม้เท้านี่จะเกี่ยวข้องกับงานที่เป็นลักษณะของธุรกิจเกี่ยวกับ Import Export นั่นเองนะครับหรือว่าการนำเข้าส่งออกนั่นเองถ้าเป็นธุรกิจด้านนี้จะดีมากเลยนะครับหรือบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติหรือบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้เจรจางานกับชาวต่างชาติหรือบางกรณีนะครับอาจจะเป็นในลักษณะของการเจรจาเพื่อลงนามต่างๆนั้นท่านจะประสบผลสำเร็จนะครับไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านงานแต่ว่าต้องเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะครับหรือบางท่านนี่นะครับผมอาจจะต้องย้ายงานนะครับแล้วมาสมัครงานแล้วมาทำงานร่วมกับชาวต่างชาติอาจจะมาสมัครงานกับบริษัทที่มีชาวต่างชาติเป็นหุ้นส่วนอย่างนี้ผมก็ถือว่าดีนะครับสำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับคราวนี้ถ้าเป็นไพ่ใบนี้นะครับยังมีความหมายหลากหลายนะฮะเช่นไพ่ใบนี้นั้นสำหรับผู้ที่ทำงานนะครับจะมีทั้งด้านของผู้หลักผู้ใหญ่เป็นแบ็คให้เป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังให้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีเป็นผลที่ดีกับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงปลายเดือนนี้นะครับและไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็หมายความว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษานั้นมีคนคอยติวให้มีคนคอยแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนเกี่ยวกับทางด้านของวิชานั้นๆอย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็ถือว่าดีนะครับจะประสบผลสำเร็จนั่นเองนะฮะในการเรียนนั่นเองนะครับติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามได้นะครับมีคนให้คำแนะนำที่ดีมากๆ แต่สำหรับไพ่ Death แล้วก็ไพ่ The Tower นั้นผมเป็นห่วงเรื่องนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของหน้าที่การงานของหลายๆท่านนั้นอาจจะเข้าสู่ในช่วงวิกฤตนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์อาจจะมีปัญหาเรื่องของการตกงานการให้ออกจากงานอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับแต่ยังไงก็ขอภาวนาอย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับขอให้ท่านที่เกิดวันเสาร์นั้นยังมีการมีงานทำนั่นเองนะครับยกเว้นว่าบางท่านนั้นอยู่ไม่ได้แล้วโดนบีบโดนอะไรสารพัดอย่างอย่างนี้จำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนงานอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ขอให้ท่านนั้นมีโอกาสได้งานใหม่ก็แล้วกันนะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์ คราวนี้นะครับสำหรับท่านที่เป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของร้านค้าต่างๆพูดถึงบุตรบริวารของท่านบ้างนะครับอย่างไพ่ใบนี้ Page of Cup แล้วก็ไพ่ Page of Wands นี่นะครับท่านจะมีลูกน้องอยู่2กลุ่ม2ประเภทด้วยกันนะครับลูกน้องกลุ่มที่1นั้นนะครับจะเป็นลูกน้องหรือว่าบริวารที่ดีนั่นเองนะครับเชื่อฟังคำสั่งของเราสั่งอะไรก็ได้แบบนั้นแต่ว่าอาจจะล่าช้าหน่อยในการทำงานแต่ว่าเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะฮะทำงานแล้วนี่นะครับไม่ต้องแก้นั่นเองนะครับผมไม่ค่อยมีปัญหาทางด้านนี้ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผม Page of Wands เนี่ยถ้าเป็นบริวารกลุ่มนี้จะเป็นในลักษณะของคนที่แบบค่อนข้างมีความกระตือรือร้นนะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารอินเทรนด์อยู่ตลอดนะครับผมเพียงแต่ว่าถ้ามอบหมายงานสำคัญสำคัญให้นี่ ท่านจะต้องติดตามนะครับเพราะว่าลูกน้องกลุ่มนี้นี่จะเป็นคนที่ค่อนข้างอาจจะทะเลถลายบ้างไปหลงกับสิ่งเร้าต่างๆนะฮะที่เขาติดตามที่เขาศึกษาอยู่นี่นะครับผมทำให้เสียการเสียงานได้ดังนั้นท่านจะต้องคอยควบคุมหน่อยก็แล้วกันนะครับผมแต่ว่าทำงานดีนะฮะทำงานดีเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ไวต่อสิ่งเร้าต่างๆนั่นเองนะครับทำให้งานบางทีมันสะดุดนะครับแล้วก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมายนั่นเองนะครับผมสำหรับลูกน้องกลุ่มนี้โดยรวมแล้วก็คือท่านที่มีบุตรบริวารก็ถือว่าใช้ได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่มีบุตรนะครับในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ยบุตรหลานของท่านก็โอเคอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูแลเขาบ้างสอบถามเขาบ้างนะครับว่าในช่วงเปิดภาคเรียนเนี่ยเขาไปเจออะไรมาบ้างนะครับผมพยายามเลี้ยงลูกแบบเป็นเพื่อนกันนั่นเองนะฮะเด็กยุคใหม่นี้นะครับเราจะเลี้ยงเหมือนกับเมื่อ 20 ปี 30 ปีที่ผ่านมานี่ไม่ได้นะฮะจะเข้าไปจู้จี้จะเข้าไปสั่งการอะไรมากก็ไม่ได้เลี้ยงแบบเป็นเพื่อนดีที่สุดก็แล้วกันนะครับผมสำหรับทางด้านของไพ่2ใบนี้ คราวนี้นะครับเรามาคุยกันถึงเรื่องของการเงินของผู้ที่เกิดวันเสาร์กันบ้าง ผู้ที่เกิดวันเสาร์ครับท่านมีไพ่การเงินที่ดีมากนี่คือไพ่ King of Pentacles นะครับเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีเลยนะครับผมไพ่ใบนี้หมายความว่ากิจการร้านค้าต่างๆอย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่นี้นะครับในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมานี่อาจจะประสบปัญหาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บคนออกจากบ้านต่างๆค่อนข้างที่จะน้อยและก็รวมไปถึงปัญหาเกี่ยวกับมาตรการต่างๆที่ภาครัฐออกมาควบคุมนั่นเองนะครับทำให้ยอดขายของท่านตกมาหลายเดือนมากๆเลยนะครับบางท่านนี่ถึงขนาดที่ว่าจะไปต่อไหวไหมนี่นะครับแต่พอมาถึงในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นเมื่อไพ่ King of Pentacles เกิดขึ้นแล้วนั่นหมายความว่าผลกำไรการเงินของท่านนั้นจะดีขึ้นเห็นๆนั่นเองนะครับบอกได้เลยนะฮะว่าต่อจากนี้ไปการค้าการขายของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นจะดีจะรวยอย่างแน่นอนนะครับมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้ามีโอกาสที่จะมีเงินมีทองมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับการที่ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นนี่ลักษณะจะเป็นในลักษณะอย่างนี้แน่นอนนะครับส่วนท่านที่ชอบเสี่ยงโชคต่างๆนี่นะครับเมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็พอมีโชคอยู่บ้างนะครับผมก็สามารถที่จะพอเสี่ยงได้เหมือนกันนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ คราวนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของความรักของผู้ที่เกิดวันเสาร์กันบ้างนะครับในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไพ่ Queen of Cup นี่ถ้าเป็นเรื่องของแม่บ้านเนี่ยค่อนข้างดีนะครับผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์นี่นะครับหากมีครอบครัวเนี่ยจะดูแลครอบครัวค่อนข้างดีนะครับดูแลลูกเต้านี่ดีมากเลยนะฮะดูแลสามีก็ดีเอาใจใส่ดีนะครับบ้านเรือนนี้จัดเป็นระเบียบสะอาดสะอ้านดูแลอย่างดีบ้านเรือนน่าอยู่นะครับผมเป็นสวรรค์น้อยๆเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับไพ่ Queen of Cup นี่นั่นก็หมายความว่าผู้ชายท่านใดนะครับที่ได้ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์เป็นแฟนเป็นภรรยานั้นผมต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะครับผม คราวนี้มีไพ่ใบนี้เกิดขึ้นด้วยนะครับนี่คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยคุณผู้ชายที่เกิดวันเสาร์นี้นะครับจะมีคนเข้ามาในชีวิตของท่าน ท่านจะมีคู่อยู่แล้วหรือว่าไม่มีคู่ก็ตามแต่นะครับท่านจะได้เจอผู้หญิงที่มีบุคลิกหน้าตาดีผิวพรรณดีนะครับร่างกายหุ่นรูปร่างนี่ยิ่งกว่านางแบบอีกนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัวด้วยนะครับทำให้ท่านนี่รับรองเลยนะครับว่าหักห้ามใจไม่อยู่อย่างแน่นอนเลยทีเดียวแม้ว่าจะมีครอบครัวแม้ว่าจะมีคู่แล้วหมายความว่าผู้ชายที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นมีโอกาสที่จะได้เจอผู้หญิงคนใหม่อาจจะมาในลักษณะของกิ๊กอาจจะมาในลักษณะของบ้านเล็กบ้านน้อยของท่านอันนี้ก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับคุณแม่บ้านหรือว่าผู้หญิงนะครับที่มีแฟนมีสามีเป็นผู้ชายที่เกิดวันเสาร์นี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าก็ค่อยๆสังเกตการเขาดูหน่อยกันแล้วกันนะครับว่าออกจากบ้านที่ไม่เคยใส่น้ำหอมเลยแหมตอนนี้มีการใส่น้ำหอมอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับไพ่ออกมาในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นคุณผู้หญิงนะครับก็ต้องระวังด้วยนะฮะคุณผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์อาจจะมีผู้ชายมีบุคลิกดีพูดจาดีนะครับมาแอบจีบมาแอบชอบเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมท่านก็ต้องดูดีๆนะครับศึกษากันก่อนนะฮะให้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างก่อนเพราะว่าคนที่มาจีบท่านนั้นมีโอกาสนะครับที่เขาจะมีครอบครัวแล้วมีโอกาสที่เขาจะมีลูกมีเมียแล้วอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองตัวท่านอาจจะพลาดพลั้งตกไปเป็นเมียน้อยเมียเก็บของเขาได้นะครับก็ต้องดูดีๆนะครับผมและนอกจากนั้นสำหรับผู้ที่ยังโสดนะครับบางทีท่านมีโอกาสที่จะได้แฟนเป็นชาวต่างชาตินะครับสำหรับไพ่สองไม้เท้านี่หมายความว่าบางท่านนี่ต้องทำงานร่วมงานกับชาวต่างชาติอย่างนี้นะครับอาจจะเกิดคลิกกันเข้านะฮะกลายเป็นเพื่อนแล้วก็พัฒนากลายเป็นแฟนกันขึ้นอย่างนี้แล้วก็ตัวท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้แฟนเป็นชาวต่างชาติด้วยนะครับและมีโอกาสที่จะได้ไปอยู่ต่างประเทศด้วยสำหรับไพ่ใบนี้นะครับคราวนี้มาคุยกันถึงคู่รักที่อาจจะมีปัญหาในด้านของความรักมีเรื่องระหองระแหงกันมาค่อนข้างที่จะนานแล้วล่ะนะครับหลายเดือนแล้วอย่างนี้อย่างเช่นไพ่ Death แล้วก็ไพ่ The Tower เนี่ยบางคู่นี่นะครับผมอาจจะมีการแยกห้องนอนกันแล้วนะครับผมไม่ได้นอนร่วมกันแล้วคือคุยกันไม่ได้เลยนะครับมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบางทีมีการลงไม้ลงมือกันด้วยนะครับไพ่ Death แล้วก็ไพ่ The Tower เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะต้องมีการเลิกราหย่าร้างกันไปนั่นเองนะครับแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเศร้าเป็นเรื่องที่หลายๆคนไม่ปรารถนาแต่บางทีการอยู่ด้วยกันแล้วก็ใช้ความรุนแรงต่อกันนี่อยู่ต่อไปนี่ไม่ดีอย่างแน่นอนนะครับถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้อาจจะมีข่าวคราวเกิดเหตุโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นก็ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักทางที่ดีแล้วถ้าเป็นแบบนี้แยกกันอยู่ดีที่สุดนั่นเองนะครับหรือว่าเลิกรากันไปต่างคนก็ต่างโสดต่างคนก็ต่างไปอย่างนี้จะดีที่สุดนะครับผมเพื่อที่จะรอเวลาไปสร้างความรักใหม่ไปสร้างครอบครัวใหม่ในอนาคตต่อไปดีกว่านั่นเองนะครับผมสำหรับความรักประเภทนี้นะครับ สิ่งที่พึงระวังสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายน ท่านได้ไพ่ Death แล้วก็ได้ทั้งไพ่ The Tower ด้วยนี่ถือว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับมีเคราะห์ค่อนข้างหนักเลยนะครับมีเคราะห์ค่อนข้างหนัก ดังนั้นนะครับผมอยากจะให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ อยากจะให้ตัวท่านนั้นไปทำบุญนั่นเองนะครับทำบุญตามศาสนาทำบุญตามความเชื่อของท่านนะครับ ท่านที่นับถือศาสนาพุทธก็อาจจะไปทำบุญกับพระทำบุญที่วัดนะครับทำบุญบริจาคข้าวบริจาคของช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากทำบุญบริจาคทรัพย์นะครับให้กับหน่วยงานต่างๆ เพื่อที่จะนำไปสร้างศาสนสถานที่เป็นประโยชน์กับคนหมู่มากอย่างนี้ เราก็จะได้บุญมากร่วมไปด้วยนะครับ หรือว่าบางท่านนี่นะครับผมต้องการอยากจะสร้างบุญละเอียด ต้องการอยากจะสร้างบุญใหญ่นะครับ อันนี้ถือว่าดี นั่นก็คือการสวดมนต์ไหว้พระนะครับ แล้วก็ต่อด้วยการนั่งสมาธิจับลมหายใจตัวเองเข้าออกพุทโธพุทโธให้จิตสงบนะครับวันละ 5 นาที 10 นาที หลังจากนั้นก็อุทิศบุญกุศลเหล่านี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรา เรื่องร้ายๆอาจจะเบาบางลงได้ หรือว่าอาจจะหายไปก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขานิยมกันในการสะเดาะเคราะห์ นั่นก็คือการบริจาคเงินซื้อโลงศพต่างๆ เพื่อที่จะมอบให้กับมูลนิธิต่างๆ หรือว่าถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลด้วยเช่นกัน อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเรื่องร้ายๆเหตุการณ์ร้ายๆมันอาจจะกลายเป็นดีก็ได้นะครับ แต่ว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์อย่าเพิ่งไปวิตกกังวลใจนะครับ มันหมายความว่าอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกท่านหรอกนะฮะ แต่ว่าให้เราป้องกันไว้ก่อน ก็จะได้สบายใจนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้น ท่านอย่าได้ประมาทนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัย กิจกรรมใดก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงทั้งหลายนี่นะครับ ให้งดนะฮะแล้วก็การเดินทางต่างๆด้วยนะครับถ้าหากว่าบางท่านนี่มีโอกาสที่จะต้องเดินทางไกลไปนั่นไปนี่เนี่ยถ้าเลื่อนได้ขอให้เลื่อนไปในช่วงของเดือนธันวาคมนะครับแต่ถ้าหากว่าเลื่อนไม่ได้จริงๆ ก็ขอให้ท่านนั้นขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยความไม่ประมาทนั่นเองนะครับมีสติอยู่กับตัวนะฮะฉะนั้นฝากกันด้วยกันแล้วกัน และอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่เดทนี้อาจจะหมายถึงเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายด้วยนะครับผมของตัวท่านเองนั้นครับแล้วก็รวมไปถึงญาติผู้ใหญ่นะฮะคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าคุณตาคุณยายปู่ย่าของเราอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับยังไงก็ดูแลท่านด้วยกันแล้วกัน เพราะว่าท่านคงจะอายุมากแล้วนะครับถ้ามีโอกาสแล้วเราก็ควรที่จะพาท่านนะครับไปตรวจสุขภาพร่างกายด้วย ไปหาหมอด้วยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับขอให้เรื่องร้ายๆสิ่งร้ายๆเหล่านี้ผ่านพ้นจากผู้ที่เกิดวันเสาร์ไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆกันแล้วกันนะครับและนี่ก็คือดวงของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2564 นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับขอกราบเชิญชวนนะครับผู้ที่เกิดวันเสาร์ทุกท่านเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอรบกวนทุกท่านนะครับผมช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปของผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกับตัวผมและผมจะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ